งูพี่น้อง งูอะไรนี่ งูยังละนี่ เมื่อเช้าเจอตัวหนึ่งนี่มายกทางน้ำโอ้ เดี๋ยว โอ้ ดำเมี่ยมเลย งูยังล่ะ งูอะไรครับนี่ โอ้ งูยังเฮ้ย งูยังนี่ อันตรายอยู่บ่นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ไปไหมไปไหมไปไหม ไปไหมไปไหม ไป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  ไปไหม อยู่ตามซอกอิฐซอกหินพี่น้อง ไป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  อันตรายนะเนี่ยไปไหม โอ้โหแผ่แม่แบ้ แผ่แม่แบ้ โบเมนโบเมนเฮ้ยเข่าซอกเฮ้ย เฮ้ย จะแพ้แม่แบ้เฮ้ยไม่ใช่แพ้แม่แบ้เฮ้ยเอานี้แม่ไล่นี้เข้าป่าแม่ ฮะ แพ้เฮ้ย ไล่นี้แม่เดี๋ยวมันสิเข้าห้องน้ำห้องเพื่อนเขา นี่ สิแพ้แม่แบ้แล้วแพ้แม่แบ้เอ้ย แพ้แม่ เข้าป่าเฮ้ยสิเข้าห้องน้ำเฮ้ย เอ้ย สู้ขนาดนี้อุ้ยสู้ด้วย โอ้ อย่าได้อย่าได้ อย่าได้ ไปไปไกลๆ ไปไกลเลย ไปแล้ว นี่แอบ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 อีกแอบอีกโคตรน้ำใบใหม่แม่ โคตรอีก นี่ ฮะน่าน เนียนขนาดเลยเนียนขนาดเลย โอ้ น่า แผ่แม่แบ้ อันตรายนะครับอันตราย เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ ไปไกลๆไหม ไปเลยไปเลยโน่นโน่นไปแล้ว เห็นไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โน่นโน่น โอ้ย โอ้ย สงสัยมีคนคิดถึง ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ผม ไปแล้ว ทางคนทางไปต่างคนต่างไปนะ เห็นงูเขาบอกว่าฮีโชคมีโชคมีโชคมีโชคโชคดีโชคดีมีโชค เมื่อเช้าไปซ่อมปลั๊กไฟตรงใดนั่นน่ะเห็นตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่าย เมื่อกี้ไปยกทางน้ำมาก็เห็นอีก นะสรุปวันนี้เจองูสองตัวพี่น้อง มีโชคแต่เช้ามีโชคแต่เช้าเพิ่นว่ามีโชคนะดูบ้านที่ทำการทำงานกัน อยู่ท่ามกลาง ป่ายางนะครับป่ายาง แล้วก็ ป่าไม้ นะ ดู ตามไม้พวกเนี้ยเนี่ย ที่เราวางไว้เนี่ยงูเข้ามาอยู่ นอนขดอยู่ ตามอิฐตามอะไรพวกเนี้ย นะอันตรายนะครับ จะยกจะอะไรก็เคลียร์ก่อนพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วมันอันตรายมีพิษโอเค นะก็ หลังจาก อาจจะทำงานเนาะไปเจองูทีมงานเจองู งูมีพิษหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอก แต่ขึ้นชื่อว่างูพี่น้อง นะฮะขึ้นชื่อว่างูนี่ สิมีพิษบ่มีพิษกะ ระวังไว้ก่อนนะครับ เพราะเราไม่ใช่นัก เชี่ยวชาญเรื่องงูเนาะเชี่ยวชาญเรื่องงูเลยรู้ทุกอย่างว่างูไหนมีพิษไม่มีพิษนะครับพอเรารู้ว่าเราเห็นว่านี่เป็นงูนี่ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ หนีห่างนะครับหนีห่างไปไกลๆอย่ามาอยู่ไกลเพิ่น ไล่หนีได้ก็ไล่นะครับอย่าทำร้ายกันนะครับบาปกรรมพี่น้องเวรกรรม เอา ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับคลิปเจองูมันๆแต่เช้าโชคดีแต่เช้า ขอบคุณที่รับชมโชคดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ